สวัสดีครับผมนายแพทย์ทวีชัยจันทร์เพ็ญนะครับเป็นแพทย์ประจำศูนย์กระดูกสันหลังโรงพยาบาลเอกชน ก็ได้มาดูแลงานที่นี่ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลเอกชน กับทีมแพทย์จากบำรุงราษฎร์นะครับด้วยคำถามที่ว่าศูนย์กระดูกสันหลังของโรงพยาบาลเอกชนเราเนี่ยนะครับมีจุดแข็งอย่างไรเมื่อเทียบกับที่อื่นๆนะครับในบริเวณใกล้เคียง หมอขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า ทีมแพทย์ของเราเนี่ยนะฮะเป็นทีมแพทย์ที่มากไปด้วยประสบการณ์มีมาทั้งจากอาจารย์โรงเรียนแพทย์นะฮะ จากรามาธิบดีจากศิริราช แล้วก็จากบำรุงราษฎร์นะครับ คนไข้ ในเคสที่จะเป็นจะต้องผ่าตัดเนี่ยนะครับ ทางเราเนี่ยจะมีเป็น conference ในแต่ละเคสเพราะฉะนั้นจะมีการประชุมมีการตกผลึกทางด้านความคิดว่าการผ่าตัดชนิดไหนเหมาะกับคนไข้อย่างไรแล้วเราก็จะเลือกวิธีที่ดีที่สุด นะครับเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยได้ประโยชน์จากการผ่าตัดสูงสุด เพราะฉะนั้นในแง่วิชาการแล้วก็การรักษาเนี่ยของเราเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอน รวมทั้งเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราใช้เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยมาจากบำรุงราษฎร์ นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ราคา ของการผ่าตัดนี่นะครับเมื่อเทียบกับที่กรุงเทพนะครับหรือที่บำรุงราษฎร์เนี่ยราคาเราจะต่ำกว่า เพราะว่าจุดประสงค์ที่ทางโรงพยาบาลเอกชน กับทางบำรุงราษฎร์ได้ร่วมกัน ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือเราอยากที่จะมาช่วยเหลือชาวชลบุรีแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับคำถามที่ว่าการผ่าตัดโดยใช้กล้อง endoscope เนี่ย มีข้อดี กว่าการผ่าตัดแบบเก่าอย่างไรก็แน่นอนละครับเพราะว่าการผ่าตัดแบบเก่าเนี่ยนะครับแผลผ่าตัดค่อนข้างใหญ่เกือบ10 เซน กว่าเราจะเข้าถึงพยาธิสภาพหรือบริเวณหมอนรองกระดูกที่มันปลิ้นมากดเส้นประสาทเนี่ยนะครับเราต้องตัดกล้ามเนื้อหรือว่าจะต้องกรอกระดูกบางส่วนออกไป เพราะหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะต้องใช้เวลาพักฟื้นเป็นเวลานาน แต่การใช้กล้อง endoscope ผ่าตัดเนี่ย แผลผ่าตัดประมาณ1 เซนแค่นั้นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่กล้องเข้าไปถึงบริเวณตำแหน่งที่มีหมอนรองกระดูกปลิ้น นะครับแล้วเราก็จะกรอแล้วก็หนีบชิ้นกระดูกชิ้นหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นนั้นออกมาเพราะฉะนั้นเราจะ attack เราจะเข้าไปบริเวณที่มันกดเส้นประสาทโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้หลังผ่าตัดเนี่ยนะครับสมมุติผ่าตอนเช้านะครับเย็นๆก็ลุกขึ้นเดินได้ ตามปกติ นะครับ การเจ็บแผล การฟื้นตัวก็รวดเร็วกว่า ที่ผ่านมาประมาณ 1 ปีเนี่ยนะครับ เกือบเกือบปีสิครับ เรามีคนไข้ผ่าตัดไปเป็น 10 รายนะครับ ผลการผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยแล้วก็ญาติเนี่ยพอใจทุกรายนะครับ เราจะค่อยๆทยอยสัมภาษณ์แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของคนไข้ ที่ได้รับการรักษาการผ่าตัดจากเรา นะครับ ซึ่งอาจจะติดตามได้จากตัวอย่างคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดจากเราเนี่ยทยอยมาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกัน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางศูนย์กระดูกโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชาวชลบุรี แล้วก็ละแวกใกล้เคียงนะครับ ถ้า พวกเรามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง ไม่ว่าจะเป็นแค่ปวดหลังส่วนล่างส่วนเอวหรือต้นคอนะครับ หรือมีการปวดที่ร้าวมาที่แขน มีอาการชามาที่ขา การอ่อนแรงของทั้งแขนทั้งขาอย่างไรก็ตาม มาปรึกษาเราคำตอบที่เรามีให้ไม่จำเป็นที่จะต้องจบลงด้วยการผ่าตัดเสมอไปนะครับ เราจะดูความเหมาะสมในแต่ละเคสในแต่ละคนไข้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีคำตอบให้พวกคุณแน่ๆนะครับ ลองแวะมาแล้วก็มาปรึกษากับเราดูนะครับ ทางศูนย์กระดูกสันหลังโรงพยาบาลเอกชนยินดีต้อนรับ นะครับ ขอบพระคุณครับ